ผมไม่เคยสงสัยว่าในในในภาคเหนือนะ ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมาจากไฟป่าแน่นอนจนปีที่แล้วก็เลยเริ่มต้น นะครับในการเริ่มต้นดับไฟป่าโดยการเริ่ม ไปร่วมงานกับเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าแล้วก็เป็นตัวเสริมนะเป็นกำลังเข้าไปเสริมเขาก็จะให้เราไปตีไฟป๊อกแป๊กก่อน
ขึ้นเนินชันนะครับอย่าจ่อท้ายกันนะฮะทิ้งห่างระยะกันหน่อยเผื่อรถไหลเผื่อรถไหล
โลกิโลนิดๆนะครับไปจุดแรกแล้วปุ๊บ เราจะขึ้นไปบนสัน
ค้นพบว่ามันมีเครื่องมือมีเทคโนโลยีหลายตัวที่มันสามารถเอามาใช้ในการดับไฟได้แล้วน่าสนใจมันไม่เหมือนอย่างที่เราเคยเห็นในอดีต อย่างน้อยสุดเครื่องเป่าเนี่ยเราเห็นชัดเจนว่าเครื่องเป่าเนี่ยใน สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ย ประสิทธิภาพของเครื่องเป่าเนี่ย ต่อการจัดการเรื่องไฟป่าเนี่ยมันมีประสิทธิภาพสูงมาก เวลาตีไปประสิทธิภาพคนเนี่ยมันจะลดลงเรื่อย นะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งเราก็เลยคิดว่าถ้าเราสามารถออกแบบระบบที่มันมีอาสาสมัครเข้ามาเสริมได้ เพิ่มได้มากกว่านี้นะครับแล้วก็ทำงานเป็น เป็นทีมผู้นำชุมชนอบตเทศบาลอะไรเงี้ยนะครับหรือเจ้าหน้าที่หน่วยไฟป่าอะไรเงี้ยก็จะมาร่วมกันเราออกไปตีไฟเนี่ยทุกวันเลย แล้วมันระยะเวลาเนี่ยมันประมาณเกือบเกือบสามเดือนเต็มดังนั้นเนี่ยมัน นี่ก็เป็นมันไม่มีตัวตัวเปลี่ยนถ้าไฟมันใหญ่มากๆเนี่ยเอาลำพังทีมเราเนี่ยเอาไม่อยู่นะ เกินกำลัง
ในช่วงนี้ช่วงฤดูช่วงที่แบบไฟเยอะๆเนี่ยไม่ค่อยจะได้หยุดกันนะครับ คือเขา ต้องต้องช่วยกันนะครับ เนี่ยอย่างคนเนี้ยเจ็บตามาเนี่ยก็ยังมา ถ้าว่าไม่ไม่ไม่สบายจริงๆอ่ะพวกเขาก็จะไม่อยู่แต่เขาจะมาช่วยกันเพราะมันตามแดงนี่ ตา
เจ้าไม้ไม้คล้องตา
ไม้เข้าตา เคยมีเจ้าที่แบบ ไปดับไฟแล้วมีเป็นทางสูงชันอะ เดินแล้วเท้าพลิกอะหักเลยนะเคยมีหักเลย ก็ต้องระมัดระวังกัน เครื่องไม้เครื่องมือนี่มันมันก็ก็ก็ถ้าหากว่าได้หมายถึงว่ามีมีเพิ่มนะก็ดีนะผมในความคิดผมมันดีเพราะว่า อย่างเครื่องนะเวลามีไฟไหม้เงี้ยสองสามเครื่องนะถ้ามีเพิ่มอีกใช่ไหมครับเรามาหกเจ็ดคนเนี่ยคนละเครื่องบางครั้งนะผมว่ามันจะไวกว่าเป็นสองสามเครื่องนะครับ คือถ้ามันมันไม่มีคนจุดอ่ะ มันก็พอถ้ามันมีคนจุดต่อให้คนเป็นร้อยเป็นพันมันก็ไม่พอนะ ก็ ความจำเป็นมีหลายอย่างนะจริงๆนะว่าพวกเราขาดจริงๆ แต่ก็มีแต่ใจครับมีแต่ใจวันนี้โดนหนักทุกวันเลย มี เดินแทบจะไม่ไหวแล้วเนี่ยเมื่อวานนี้ตอนนี้ตะคริวจะกินนะยังฝืนเลยขอให้ช่วยกันนะ ไม่ให้ร้องไห้เพราะว่าร้องไห้ว่าอายเด็กครับ
เป็นภาคเหนือเนี่ยอย่าไปฉีดพ่นละอองฝอยอะไรเลยครับมันไร้สาระนะแล้วก็ผู้คนก็ไม่เก็ตแล้ว ผมคิดว่าระดมสรรพกำลังนะนะครับเข้าไปจัดการจุดที่มันเกิดไฟดีกว่า